สวัสดีนะครับนักเรียนชั้นป .5 และป .6 ที่เรียน เนื้อหาในเรื่องของทศนิยมนะครับวันนี้ครูติ่งสอนเลขก็จะมาสอนเรา ในเนื้อหาเรื่องทศนิยมเราไปเรียนกันเลยครับ ทุกคนครับหัวข้อแรกที่เราจะเรียนก็คือในเรื่องของการอ่านทศนิยมนะครับ <coughs> ตัวแรกครับ 5.2 ตัวจุดตัวนี้นะครับเป็นจุดทศนิยมนะครับเราอ่าน 5.2 นะครับ อ่าน 0.3 นะครับจุดทศนิยมนะครับมีหน้าที่ก็คือแบ่งจำนวนออกเป็นสองฝั่งนะครับฝั่งนี้นะครับฝั่งที่อยู่ ทางซ้ายมือนะครับซึ่งเป็นจำนวนนับนะครับแล้วก็ฝั่งที่อยู่ทางขวามือก็คือทศนิยม นี่คือหน้าที่ของเจ้าจุดตัวนี้นะครับผมโอเคเราไปอ่านตัวต่อไปครับ ฝั่งนี้นะครับจำนวนนับนะครับอ่านธรรมดาครับ17ครับ17 จุด ฝั่งนี้เป็นทศนิยมนะครับ 17.67 นะครับ ฝั่งนี้เป็นฝั่งทศนิยมนะครับเวลาเราอ่านแบบเรียงตัวนะครับจำไว้นะครับการอ่านทศนิยมอ่านแบบเรียงตัวนะครับ ทุกคนดูนี่คือจุดนะครับ จุดแบ่งจำนวนออกเป็นสองฝั่ง ฝั่งที่เป็นจำนวนนับแล้วก็ฝั่งที่เป็นทศนิยมนะครับตรงนี้จำนวนนับนะครับเราอ่านธรรมดาครับ999ฝั่งนี้ทศนิยมครับอ่านแบบเรียงตัวครับ9 9 9อ่านพร้อมกันอีกครั้งนะครับ 999.999 นะครับ วิธีการอ่านทศนิยมนะครับข้อนี้ครับนักเรียน 4.5 ครับ 8.00 นะครับ อันนี้อ่านพร้อมกันเลยครับ67ครับ 67.129 นี่ก็คือการอ่านทศนิยมนะครับ ไปดูหัวข้อต่อไปครับ ทศนิยมกี่ตำแหน่ง เมื่อกี้เราอ่านนะครับเรามาดูตรงนี้ครับ 5.2 ครับ 5.2 นักเรียนต้องอ่านเป็นนะครับตอนนี้ 5.2 นะครับนักเรียนเห็นจุดไหมครับ หลังจุดมีตัวเลข1ตัวก็คือเลข2นะครับ เราจะเรียกว่า 5.2 เนี่ยเป็นทศนิยม1ตำแหน่ง โอเค 0.3 หลังจุดมีตัวเลข1ตัว เราก็เรียกว่าทศนิยม1ตำแหน่งเช่นเดียวกัน ข้อนี้ครับ 17.67 หลังจุดมีตัวเลข2ตัวครับเราเรียกว่า ทศนิยม2ตำแหน่ง โอเคข้อนี้ครับหลังจุดครับ หลังจุดมีตัวเลขทั้งหมด3ตัวครับเราเรียกว่า ทศนิยม3ตำแหน่ง โอเคนะครับ ข้อนี้กี่ตำแหน่งครับนักเรียน 4.5 กี่ตำแหน่ง 1 ตำแหน่ง 8.00 เป็นทศนิยมกี่ตำแหน่งครับ2ตำแหน่งนะครับ 67.129 ครับหลังจุดมีตัวเลข3ตัว ก็กลายเป็นทศนิยม3ตำแหน่งนะครับ สำหรับหัวข้อ ทศนิยมกี่ตำแหน่งนะครับเราก็ผ่านไปไปดูหัวข้อต่อไปครับ ตำแหน่งนะครับตำแหน่งของทศนิยมนะครับข้อนี้อ่านพร้อมกันก่อนตอนนี้นักเรียนต้องอ่านเป็นแล้ว นะครับอ่านว่า 897.153 นะครับต้องอ่านเป็นนะครับ 897.153 นะครับ ตำแหน่งนะครับ 1 1 ตัวนี้ อยู่ ใน ตำแหน่ง ที่1โอเคนะครับ1ตัวนี้นะครับเป็นตัวเลข ตัวแรกเลยเพราะงั้นอยู่ในตำแหน่งที่1ครับ5ตัวนี้ อยู่ ใน ตำแหน่ง ที่2โอเคครับไม่ยากนะครับไม่ยากนะครับหัวข้อนี้ และแน่นอนครับ3อยู่ในตำแหน่ง ที่3นะครับ ในหัวข้อของตำแหน่งไม่ยากนะครับผม1อยู่ในตำแหน่งที่1 5อยู่ในตำแหน่งที่2 3อยู่ในตำแหน่งที่3คราวนี้มาทดสอบดูนะครับสมมุติว่าครูกำหนดทศนิยมให้นักเรียนจำนวนหนึ่งครับ 30.603 ครูจะถามนักเรียนว่า ทศนิยมตำแหน่งที่1เลขอะไร แน่นอนครับตำแหน่งที่1ก็คือเลข6ครับ ทศนิยมตำแหน่งที่2เลขอะไร ทศนิยมตำแหน่งที่2ก็คือเลข0ครับ ทศนิยมตำแหน่งที่3คือเลขอะไร ก็คือเลข3ครับเรียงกันไปไม่ยากครับ โอเค ถ้านักเรียนไม่เข้าใจยังไงก็ย้อนดูแต่ละหัวข้อได้นะครับผมเราไปดูหัวข้อต่อไปที่เราจะเรียนกัน ยังเป็นจำนวนเดิมไหม ไปดูชื่อหลักครับ โอเค อย่างข้างต้นนะครับจะเห็นว่าเจ้าจุดทศนิยมตัวนี้นะครับแบ่งจำนวนออกเป็น2ฝั่งนะครับฝั่งนี้คือจำนวนนับนะครับ จำนวนนับ ฝั่งนี้ก็คือทศนิยม จำนวนนี้อ่านว่า 897.153 นะครับ ในหัวข้อของชื่อหลักนะครับแน่นอนครับ อันนี้เนี่ยอยู่ในหลัก10ครับหลัก10ซึ่งเราได้เรียนกัน ตั้งแต่ระดับป.3 นะหลัก10เลข9ก็อยู่ในหลัก อะไรครับ หลักร้อย เลข8ตัวนี้ก็อยู่ในหลักพันนะครับแล้วก็ไล่ไปเรื่อยๆนะครับซึ่งเราก็จะไม่พูดกันในหัวข้อนี้ เราจะมาสนใจฝั่งนี้นะครับ โอเค7อยู่หลัก10 9อยู่หลักร้อยอ่ะ7อยู่ในหลักหน่วยขอโทษนะครับ7อยู่หลักหน่วย9อยู่หลัก10 8อยู่หลักร้อยนะครับเรามาดูฝั่งนี้ครับ1นะครับ1ตัวนี้นะครับเดี๋ยวครูขอลบก่อน อันนี้เราทบทวนเฉยๆนะครับ เราไม่ใส่ใจตรงนี้ โอเค เราไปดูครับเรากำลังอยู่ในหัวข้อของชื่อหลักนะครับ1ตัวนี้นะครับอยู่ในหลักอะไรครับ นี่เป็น เรื่องใหม่นะครับส่วน10นะครับ1ตัวนี้อยู่ในหลักส่วน10นักเรียนจำไว้นะครับ1เป็นทศนิยมตำแหน่งที่1อยู่ในหลักที่ชื่อว่าหลักส่วน10 5อยู่ในหลักที่ชื่อว่าหลัก ส่วนร้อย เขียนคำว่าหลักด้วยจะได้จำได้หลักส่วน10หลัก ส่วนร้อยและแน่นอนครับ3ตัวนี้อยู่ในหลัก ส่วนอะไรครับ ส่วนพันนะครับ และนี่ก็คือชื่อหลักนะครับ โอเคนักเรียนทบทวนอีกทีนะครับ1ตัวนี้อยู่ในหลักที่ชื่อว่าหลักส่วน10 5อยู่ในหลักที่ชื่อว่าหลักส่วนร้อย3อยู่ในหลักที่ชื่อว่าหลักส่วนพันนะครับ โอเค เราไปดูหัวข้อต่อไปครับ เรียน เรื่องอะไรนะหัวข้อนี้ ค่าประจำหลักนะครับ 897.153 โอเคเราไปดูค่าประจำหลักนะครับ เรา จุดทศนิยมนะครับแบ่งออกเป็นสองฝั่งครับฝั่งนี้นะครับจำนวนนับฝั่งนี้ทศนิยมนะครับเรามาทบทวนเรื่องค่าประจำหลักกันก่อน7เนี่ยอยู่ในหลักที่ชื่อว่าหลักอะไรนะหลักหน่วยเนาะ หน่วยอันนี้ชื่อนะชื่อหลักนะอันนี้ชื่อหลักนะครับ9อยู่ในหลักที่ชื่อว่าหลักอะไรหลัก10อันนี้อะไรครับหลักร้อย อันนี้ชื่อนะ ส่วน1ตัวนี้อยู่ในหลักที่ชื่อว่าอะไรครับหัวข้อที่แล้วครับหลักอะไรหลักอะไร ส่วน10ครับ 5อยู่ในหลักที่ชื่อว่าหลักอะไรครับ ส่วนอะไร ส่วนร้อยและ3อยู่ในหลักที่ชื่อว่าหลัก ส่วนพันนะครับและต่อไปเรื่อยๆครับแต่ในระดับของประถมเนี่ยเราจะเรียนอยู่แค่นี้นะครับโอเค หลักหน่วยหลักสิบ หลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยหลักพันหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านว่ากันไปแต่สำหรับ ฝั่งที่เป็นทศนิยมเราเริ่มที่หลักส่วน10จำไว้นะครับความรู้ใหม่นะครับ เริ่มต้นที่หลักส่วน10หลักส่วนร้อยหลักส่วนพันนะครับ สำหรับหัวข้อนี้นะครับค่าประจำหลัก เราไปดูนะครับ ค่าประจำหลักของหลักหน่วยนะครับ ค่าประจำหลักของหลักหน่วยก็คือ1อันนี้เป็นความรู้ ตั้งแต่ป.3 ป.4 เลยนะครับหลัก10ครับค่าประจำหลักของมันก็คือ10หลักร้อยค่าประจำหลักของมันก็คือ100นะครับ อันนี้ชื่อนะอันนี้ ชื่อหลัก ฝั่งนี้คือชื่อหลักอันนี้ค่าประจำหลักนะครับ โอเค หลักหน่วยค่าประจำหลักก็คือ1หลัก10ค่าประจำหลักก็คือ10หลักร้อยค่าประจำหลักก็คือ100นะครับ ส่วนหลักส่วน10ครับอันนี้เป็นความรู้เดิมนะครับอันนี้ความรู้ใหม่นะครับหลักส่วน10ครับ นักเรียนเรียนเรื่องเศษส่วนไปแล้วครับนี่ชื่อมันบอกว่าส่วน10ไม่รู้ละส่วน10เราเรียนเรื่องเศษส่วนแล้วเศษคืออะไรไม่รู้แต่ส่วน10เพราะว่าชื่อมันบอกว่าส่วน10เห็นไหมครับ อันนี้อ่ะ ส่วนร้อยครับส่วนร้อยเห็นไหมส่วนร้อย และนี่อะไรฮะส่วนพันครับ ส่วนพันก็เขียนไปแล้วส่วนพัน โอเค นะครับและค่าประจำหลักเห็นไหมครับมีแต่เลข1เลข0เลข1เลข0เราก็ใส่เลข1ไปเลยไม่ต้องคิดมาก และนี่ก็คือค่าประจำหลักของทศนิยมนะครับไล่กันไปตั้งแต่ตำแหน่งที่1เป็นความรู้ใหม่นักเรียนต้องจำนะครับ หลักส่วน10ครับค่าประจำหลักคือเศษ1ส่วน10หลักส่วนร้อยค่าประจำหลักคือเศษ1ส่วนร้อย หลักส่วนพันค่าประจำหลักคือเศษ1ส่วนพันนะครับแต่นักเรียนจะสังเกตถึงว่าเอ๊ะเราเรียนเรื่องทศนิยมแล้วทำไมถึงมีเศษส่วนนะครับ โอเค เราก็สามารถเปลี่ยนเศษส่วนให้เป็นทศนิยมได้นะครับนักเรียนเห็นไหมว่าอันนี้มีศูนย์กี่ตัว มี0 1ตัว นะครับเราก็ ถือว่าเป็นทศนิยม1ตำแหน่งนะครับ เดี๋ยวครูรับโทรศัพท์แป๊บนึง ฮัลโหล เรากำลังอัดคลิปสอนอยู่ อ๋อลืมเธอไม่ได้บอกเราเอาแค่นี้ก่อนอัดคลิปอยู่ โอเคครับเดี๋ยว เอาใหม่นะครับ นักเรียนจะเห็นว่าเราเรียนเรื่องทศนิยมนะครับแต่ว่ามันยังมีเศษส่วนเข้ามาเพราะงั้นเราสามารถที่จะเปลี่ยนเศษส่วนนะครับให้เป็นทศนิยมได้นักเรียนเห็นไหมว่าส่วน10มี0กี่ตัว อันนี้เป็นหลักการจำนะครับมี0อยู่1ตัวนะครับเพราะงั้นเราสามารถทำให้เป็นทศนิยมได้เป็นทศนิยม1ตำแหน่งด้วยก็คือ 0.1 นะครับ เศษ1ส่วน10ก็คือ 0.1 ครับ หลักการจำนะครับมี0กี่ตัว2ตัวเพราะฉะนั้นก็จะทำให้เป็นทศนิยม2ตำแหน่งครับก็คือ 0.01 นะครับ และข้อนี้ครับ มี0กี่ตัวมี0 3ตัวนะครับ ค่าประจำหลักก็คือ 0.001 นั่นเองเห็นไหมครับนักเรียนเมื่อกี้นี้ค่าประจำหลักเป็นเศษส่วน แต่เราสามารถทำเศษส่วนให้เป็นทศนิยมได้แบบง่ายๆเลยนะครับ โอเค เอาไปดูหัวข้อต่อไปครับ มีค่านะครับคำว่ามีค่าเราไปดู7นะครับ7ตัวนี้นะครับอันนี้ทบทวนก่อนนะครับ ทบทวนก่อน จุดทศนิยมนะครับแบ่งออกเป็น2ฝั่งฝั่งจำนวนนับกับฝั่งทศนิยมนะครับ โอเค7ตัวนี้อยู่ในหลักหน่วย นะครับ7ตัวนี้อยู่ในหลักหน่วย อยู่ในหลักหน่วย9อยู่ในหลัก10 8อยู่ในหลักร้อยไล่กันไป1อยู่ในหลักอะไรครับ ส่วน10อันนี้ ส่วนร้อยอันนี้ ส่วนพันเนี่ยนี่คือชื่อหลักนะครับ ค่าประจำหลักของมันก็คือหลักหน่วยคือ1หลัก10คือ10หลักร้อยก็คือ100ฝั่งนี้ครับฝั่งที่เป็นทศนิยมหลักส่วน10ค่าประจำหลักคือ 0.1 ข้างต้นนะครับกลับไปดูได้ใครไม่เข้าใจ หลักส่วนร้อยก็คือ 0.01 หลักส่วนพันก็คือ 0.001 นะครับไล่กันไป ทีนี้เราจะมาดูว่าอันนี้คืออะไรครับชื่อหลัก ฝั่งนี้คือชื่อหลักนะครับ ฝั่งนี้คือค่าอะไร ค่า ประจำหลัก ฟัง เรากำลังเรียนคำว่ามีค่ามีค่าเกิดจากอะไรครับ นักเรียน ทุกคนดูนะ คำว่ามีค่าเกิดจากเลขโดด เลขโดดในหลักนั้นๆคูณด้วยค่าประจำหลัก อันนี้เลขโดดคือเลขอะไรครับ เลขโดดคือเลข7นะครับ เลขโดดตัวนี้คือเลข7นะครับ ค่าประจำหลักคือ1นะครับ จะมีค่าเท่าไหร่ก็เอา7คูณ1นะครับ7คูณ1เท่ากับ7เห็นไหมเราก็ได้มีค่าออกมาแล้ว นะครับหลัก10ครับเลขโดดครับ9ครับ9คูณ10ก็จะได้90ครับ มีค่า90นะครับ โอเค ต่อไปครับ8เลขโดดนี้คือเลข8นะครับ8คูณค่าประจำหลักซึ่งค่าประจำหลักในหลักร้อยคือ100นะครับ8คูณ100ก็ได้800นี่คือคำว่ามีค่านะครับ อันนี้เป็นการทบทวนนะครับในฝั่งของจำนวนนับ เช่นเดียวกันครับในฝั่งของทศนิยมนะครับ เลขโดดเลขนี้คือ1นะครับ1อยากจะรู้มีค่าเท่าไหร่ก็เอา1ไปคูณกับ ค่าประจำหลัก1คูณ 0.1 ก็ได้ 0.1 โอเค อันนี้พูดในหัวข้อของมีค่านะครับ ต่อไปเลขอะไรครับเลข5ครับ เลข5ครับเลข5ไปคูณอยู่กับค่าประจำหลักในหลักส่วนร้อยก็คือ 0.01 ก็เท่ากับ 0.05 นะครับ ต่อไป เลข3เลข3ครับเลขโดดที่ครูขีดเส้นใต้คือเลข3นะครับ อยากจะรู้มีค่าเท่าไหร่ก็เอา3ไปคูณกับค่าประจำหลัก ซึ่งค่าประจำหลักคือ 0.001 ก็ได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ ก็ได้เท่ากับ 0.003 นั่นเอง นะครับและนี่ก็คือความหมายของคำว่ามีค่า คำว่ามีค่า อยากจะรู้ว่ามีค่าเท่าไหร่ให้เอาเลขโดด ไปคูณกับค่าประจำหลักนะครับเลขโดดไปคูณกับค่าประจำหลักนะครับก็จะได้มีค่าออกมานะครับ เราไปดูหัวข้อต่อไป คราวนี้เราไปดูใบงานของเราครับ นักเรียนไม่ต้องแปลกใจนะครับว่าทำไมถึงเป็นชุดที่9เลยนะครับ เพื่อให้เหมาะสมครูก็เลยเลือกมาสอนให้เหมาะสมกับเรานะครับ โอเคเราไปดูข้อ1เลยนะครับคำนี้คำสั่งคือจงเขียนเป็นทศนิยม นักเรียนดูครับ ข้อ1 34 หน่วยกับ2ส่วน10กับ1ส่วนร้อยกับ3ส่วนพันนะครับนักเรียนครูได้สอนไปแล้วในเรื่องของชื่อหลัก เพราะงั้นนักเรียนต้องรู้แล้ว หน่วย10ร้อยพัน หลักส่วน10หลักส่วนร้อยหลักส่วนพันนะครับโอเคเราเริ่มเลยนะครับ30ครับแสดงว่า30ในหลัก10ครับเลข3ครับ หลัก10หลังจากหลัก10แล้วก็ไล่มาครับหลัก10ก็ไล่ลงนะครับหลัก10แล้วก็ต้องเป็นหลักหน่วย เลขอะไรครับเลข4หลักหน่วยแล้วก็ต้องหลักอะไรครับก็เป็นจุดนะครับหลังจากหลักหน่วยก็ต้องเป็นจุด หลักต่อไปครับหลักส่วน10นะครับ หลักส่วน10เลขอะไร2หลักส่วน10ก็เป็นหลักส่วนร้อยครับเลขอะไรครับ1หลังจากหลักส่วนร้อยก็เป็นหลักส่วนพันครับเลข3พอนี้ก็ใส่ไปครับ 34.213 อ่านให้ถูกนะครับการอ่านทศนิยม โอเค ก็ไม่ยากเราไปดูข้อ2กันเลย ข้อ2นะครับ600กับ2 10กับ5หน่วยกับ4ส่วน10 3ส่วนร้อย1ส่วนพันเราไล่ครับหลักที่มากที่สุดคือหลักร้อยครับเลข6ครับ หลักร้อยแล้วก็หลักอะไรครับหลัก10เลข2หลัก10ก็ต่อไปก็หลักหน่วยเลข5ไล่ชื่อหลักมาครับหลังจากหลักหน่วยก็ต้องเป็นจุดนะครับ แล้วหลักแรกทางฝั่งทศนิยมก็เป็นหลักส่วน10ครับหลักส่วน10เลข4ต่อไปหลัก ส่วนร้อยครับเลข3และหลักส่วนพันเลข1ครับ 625.431 นะครับ โอเค ยกตัวอย่างให้ดูนะครับแล้วนักเรียนก็ที่เหลือไปทำเองนะครับไปดู ชุดต่อไป ชุดที่3นะครับ ชุดที่3จงเขียนทศนิยม จงเขียนทศนิยมจากข้อความที่กำหนดให้นะครับอันนี้ก็ง่ายเขามีข้อความมาให้เราเขียนทศนิยมนะครับ 8.02 อ้าวก็ใส่ไปเลย อ่านยังไงเขียนอย่างนั้นนะครับ 8.02 โอเคเป็นทศนิยมกี่ตำแหน่งนักเรียนอันนี้ถามเล่นๆนะครับ 8.02 เป็นทศนิยม2ตำแหน่งนะครับเพราะว่าหลังจุดมีตัวเลข2ตัวคือเลข0กับเลข2นะครับ ข้อ2ครับ 45.005 อ่านยังไงเขียนกันครับ 45.005 ยกตัวอย่างให้ดูแค่นี้พอนะครับไม่ยาก เป็นเบื้องต้นอยู่ คราวนี้ก็ไปดูครับชุดที่5ครับจงเขียนเลขโดดต่อไปนี้ให้ตรงตามหลักโอ้สบายมากเลยนะครับมีหลักหน่วยนะครับอันนี้เป็นจุดนะช่อเส้นนี้เป็นจุดเนี่ยเส้นนี้เป็นจุด จุดนี้ก็จะเป็นตัวคั่นระหว่างหลักหน่วยกับหลักส่วน10นะครับ นี่ตัวนี้อาจจะมองไม่ค่อยชัดนะครับ จุดอยู่ตรงนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวลบ โอเคเราก็ไล่ไปเลยครับ อันนี้อะไรเนี่ย ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ 6,942.316 หลักที่มากที่สุดก็คือเลข6นะครับ เลข6อยู่ในหลักพันนะครับเราก็ดูหลักพันใส่ให้ตรงช่อง ต่อไปหลักร้อยเลข9ต่อไปหลักสิบเลข4หลักหน่วยเลข2เอาใส่จุดด้วยฝึกใส่จุดใส่จุดต่อไปครับหลักส่วน10นะครับช่องหลักส่วน10นะครับก็คือเลข3 1 6ก็ไล่ไปนะครับ ข้อ2 982.593 นะครับ หลักที่มากที่สุดคือหลักร้อยนะครับเลข9ครับเราก็เริ่มที่หลักร้อย982ฝึกใส่จุดครับจุด หลักส่วน10เลขอะไรครับ5ส่วนร้อยเลข9ส่วนพันเลข3ไล่ไปเรื่อยๆนะครับไม่ยากอันนี้ไปดูชุดต่อไป คราวนี้เราไปดูชุดที่7ครับคำว่ามีค่าซึ่งครูสอนไปแล้วใครไม่เข้าใจก็กลับไปย้อนดูข้างต้นนะครับ จงเขียนคำสั่งครับ จงเขียนค่าของตัวเลขที่ขีดเส้นใต้ต่อไปนี้เขียนค่านะครับ จงเขียนค่า ค่าก็คือมีค่านั่นแหละ มีค่าเกิดจากอะไรเกิดจากเอาตัวเลข โทษทีคุณจะใช้คำว่าเลขโดด เอาเลขโดดเอาเกิดคำว่ามีค่าเกิดจาก เลขโดดคูณกับ ค่า ประจำหลัก ก็จะได้มีค่าออกมาโอเคข้อหนึ่งครับเลขโดดครับเลขโดดคือเลขหนึ่งนะครับ เนี่ยที่เขาขีดเส้นใต้คือเลขหนึ่ง หนึ่ง คูณกับ ค่าประจำหลักค่าประจำหลักของเขาเนี่ยก็คือหนึ่งอยู่ในหลักส่วนอะไรครับ หนึ่งอยู่ในหลักส่วนร้อยนะครับหลักส่วนร้อยก็คือเศษ1ส่วนร้อยนะครับ โอเค1คูณ1ส่วนร้อยครับ ก็เท่ากับ1ส่วน100เราก็ใส่ไป1ส่วน100ครับ ซึ่ง1ส่วน100ก็คือเท่าไหร่ครับอันนี้เราเรียนไม่ต้องอธิบายมากนะเพราะว่าเราเรียนเรื่องทศนิยมเศษส่วนมาแล้ว1ส่วน100เป็นทศนิยมกี่ตำแหน่งนักเรียนมี0 2ตัว ก็เป็น2ตำแหน่งก็คือ 0.01 นะครับ โอเค ไปดูข้อต่อไป อันนี้ใครไม่เข้าใจในเรื่องของค่าประจำหลักกลับไปดูคลิปย้อนหลังนะครับคราวนี้ไปดูมีค่านะครับเกิดจากเลขโดดคูณค่าประจำหลัก เลข3ตัวนี้นักเรียน3ตัวนี้อยู่ในหลักอะไรครับ3ตัวนี้เลข3ครับเอา เลขโดดคือเลข3นะครับ คูณ ค่าประจำหลักครับค่าประจำหลักของมันมี2ค่า มีค่าเดียวนะครับแต่ว่าเขียนได้2รูปแบบก็คือเขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วน3อยู่ในหลักส่วน10 1ส่วน10นะครับ3คูณ1ส่วน10ก็เป็นเศษ3ส่วน10 โอเคไหมครับเศษ3ส่วน10อ้าว ถ้าทำให้เป็นทศนิยมล่ะ มี0กี่ตัวมี0 1ตัวก็เป็น1ตำแหน่งก็คือ 0.3 แค่นี้เลยนะครับ ไปดูข้อต่อไปครับข้อ3อย่าลบก่อนอย่าลบก่อนนี่ก่อน จะได้ไม่ลายตานะครับ ไปดูข้อ3ครับ6ตัวนี้ครับไปดูเลขโดดครับ เลขโดดเลขอะไรครับเลข6นะครับ อยากรู้มีค่าอะไรก็เอาไปคูณกับค่าประจำหลัก ค่าประจำหลัก6อยู่ในหลักอะไรครับหลักส่วน10หลักส่วน10ค่าประจำหลัก ชื่อมันก็บอกอยู่แล้วหลักส่วน10ก็ส่วน10ไป6คูณเศษ1ส่วน10ก็เท่ากับ6ส่วน10นะครับ ก็เท่ากับ6ส่วน10ครับ เอา6คูณ1ก็ได้6เลยนะครับการคูณก็เอาบนคูณบนล่างคูณล่างไป มีค่า6ส่วน10 6ส่วน10ครับมี0กี่ตัว1ตัวนะครับ1ตัวก็เป็น1ตำแหน่งครับทำไงให้1ตำแหน่งก็ 0.6 เลยนะครับ ไปดูข้อต่อไปครับข้อ4โอ้อันนี้แตกต่างจากข้ออื่น อยากจะรู้ว่ามีค่าเท่าไหร่ครับอยากจะรู้มีค่าอะไรมีค่าเกิดจากเอาเลขโดดครับเลขโดดที่ขีดเส้นใต้ข้อนี้คือเลขอะไรครับเลข4ครับ คูณค่าประจำหลักครับค่าประจำหลัก4อยู่ในหลักอะไรครับหลักส่วนพันนะครับหลักส่วนพันค่าประจำหลักก็คือ1ส่วนพันครับ4คูณ1ส่วนพันก็เท่ากับ4ส่วน1,000ครับ ใส่ไปเลย เศษ4ส่วน1,000อ้าวโอ้ถ้าทำเป็นทศนิยมมาทำได้ไงมี0กี่ตัวมี0 3ตัวก็เป็น3ตำแหน่งครับ 0.004 เนี่ย3ตำแหน่งเลยนะครับ โอเคข้อสุดท้ายครับข้อ5ครับ เดี๋ยวครูทำให้ดู5ข้อนะครับ เลขโดดที่ขีดเส้นใต้คือเลข9ครับ อยากรู้มีค่าอะไรไปคูณกับค่าประจำหลัก9อยู่ในหลักส่วน10ครับส่วน10ก็คือเศษ1ส่วน10ครับ9คูณเศษ1ส่วน10ได้9ส่วน10ครับ เราก็ใส่ไป9ส่วน10เป็นเศษส่วนแต่ถ้าจะทำเป็นทศนิยมนะครับ10มี0 1ตัวนะครับเป็นหลักการคิดนะครับ9ส่วน10ครับมี0 1ตัวนะครับเป็น1ตำแหน่งครับเป็น 0.9 แค่นี้นะครับในเรื่องของคำว่ามีค่ามีค่าเกิดจาก เอาเลขโดดไปคูณค่าประจำหลักนะครับผมโอเค